สวัสดีครับผมสวัสดีสบายดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เมื่อนี้พี่น้องนะครับบ่าวนุสิพาเดินทางพี่น้อง จาก กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมตอนนี้เนาะกำลังรถกำลังจะออกนะครับผมจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไป สถานีอุบลราชธานีพี่น้องนะครับ แต่สิ่งที่บ่าวนุตะลึงพี่น้องเอ๋ย รถเตียงนอนเมืองไทยพี่น้องสามารถ เป็นรถเตียงนั่งได้พี่น้องนะครับครั้งแรกเนาะบ่าวนุมานั่งเนาะแปลกใจว่าเอ้าไสว่ารถเตียงนอนพี่น้องแต่ว่าเป็นเตียงนั่งก็ได้พี่น้องตอนนี้นะ ตอนนี้เฮานั่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นจะ มาแปลงนะครับให้เป็นเตียงนอนได้นะครับผมเนาะตอนนี้ก็ ประมาณ สองทุ่มกว่าๆนะครับผมรอรถอยู่นะตอนนี้นะเดี๋ยว สิถ่ายบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับตอนนี้สิเดินทางไปอุบลนะครับแต่ก็ สิไปเฮ็ดหยังพี่น้องนะครับสิไปลาวบ่พี่น้องรอติดตามนำกันนะครับว่าการเดินทางเมืองไทยนี่ สิสะดวกสบายส่ำใดพี่น้องนะครับ ห้องแบบโอ้โหบ่าวโนเห็นครั้งแรกเนาะ มาครั้งแรกพี่น้องสะอาดสะอ้านหลายครับ เดี๋ยวมาติดตามนำกันพี่น้องนะครับว่าสิเป็นจั่งใด เอาพี่น้องครับผมขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องนะ ตอนนี้ ว้าวสะอาดดีพี่น้องเลย สะดวกสบายพี่น้องนะครับเตียงนอนพี่น้องเบิงเบิงเบิง ราคาประมาณเก้าร้อยพี่น้องนะแต่คุ้มมากนะผมรู้สึกว่าคุ้มเพราะว่า เรานอนสุดทางเลยเนาะ นี่ครับผมมาดูห้องน้ำนะห้องน้ำใกล้ๆเลยครับผม เนี่ย เนี่ยมันจะมีประตูกดนะครับ นี่พี่น้องสแกนนิ้วมือครับ เบิ้งส่วนห้องน้ำพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวเดินทางกลับประเทศลาวพี่น้อง อันนี้ห้องน้ำพอมีคนเข้า นี่ครับผมห้องน้ำใกล้ๆเนาะ สุดยอดครับผม นี่นะครับนั่งครั้งแรกพี่น้องนะครับผม สุดยอดมากวันนี้ สะอาดหลายพี่น้องโอ้โห เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอน หลับยาวพี่น้องนะไปฮอด จนไปฮอดบ้านมนุษย์เลยครับ ปากเซปากเซพี่น้องนั่งรถ จาก กรุงเทพอภิวัฒน์พี่น้อง ไปลงอุบลนะครับ เดี๋ยวเราเราไปต่อเนาะ ไปต่อจากอุบลไปไปปากเซนะครับประมาณสองร้อยบาทพี่น้อง สุดยอดครับผม ครั้งแรกพี่น้องที่ได้นั่งนะ คือบ่าวนุกลับแต่ละครั้งเนาะก็กลับรถทัวร์พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ ราคามันก็ซ้ำกันพี่น้องพอๆปานกันนะ แต่อันนี้เราได้นอนเนาะได้นอนสุดสุดทางพี่น้องนะ ไปจนถึงปากเซ อ่าไปถึงอุบลนะครับผมแล้วไปต่อรถที่ปากเซอีก ไปต่อรถอุบลไปปากเซอีกสองร้อยบาทพี่น้องถือว่าคุ้มนะครับพันกว่าบาทเนาะ ในนั่งแบบรถเตียงนอนมาเลย แบบสบายให้พี่น้องนะครับ คนก็เยอะนะครับผมนะ ตอนนี้คนก็กำลังเริ่มมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมนุษย์จะ อันนี้เป็นสถานที่เนาะอันนี้ เดี๋ยวจะมีคนนอนนะครับ อันนี้มีเจ้าหน้าที่ คอยให้ความ อ่า ดูแลนะครับผม เดี๋ยว หลับยาวๆพี่น้องครับคืนนี้ฝันดีคุณไนท์นะครับทุกคน ออกรถแล้วพี่น้องออกรถแล้วว้าวนิ่มดีครับ สุดยอดพี่น้อง คุ้มแห้งคุ้มแห้ง กับราคาหก อ่าเก้าร้อยกว่าๆพี่น้องนะครับ ประมาณพันพันหนึ่งพี่น้องนะครับผม ว้าว กำลังเริ่มเริ่มออกรถแล้วครับผมตอนนี้ นี่ครับผมบรรยากาศนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ประเทศลาวพี่น้องนะครับ บอนุสิพาพี่น้องไปเที่ยวชมพี่น้องเอ้ย เห็นมีหลายคนคอมเมนต์ว่าบอนุถ่ายคอนเทนต์อยู่ลาวให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ถ่ายอยู่ไทย ตลอดแล้วเนาะครับผมก็เลยว่า มื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องนะครับผมจะข้ามไปประเทศลาวนะครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับผมว่า บอนุลูกลาวใต้นี่พาไปเบิ่งหยังพี่น้องนะครับ รอติดตามนำกันนะครับผมนะหลายอย่างพี่น้องเนาะที่พาพี่น้องไปไปเด่นไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเรา อ่ารีวิวการเดินทางนำกันพี่น้องนะครับรถไฟฟ้าอ่ารถไฟ รางครับผมรถไฟรางเนาะอันนี้ โอ้พี่น้องนะครับผม สุดยอดสุดยอดครับ นี่นะครับผม เตียงนอนเนาะ ข้างล่างจะจะแพงกว่านะครับข้างบนประมาณ ข้างบนประมาณแปดร้อยนะครับข้างล่างเก้าร้อยนะ เนี่ยพี่น้องมีเจ้าหน้าที่เขาทำแบบนี้เนาะ ครับผมนะ สะอาดสะอ้านมากพี่น้องนะครับผมป้าบอลลูนก็กำลังนั่งอยู่เนาะ สุดยอดครับ กับมโนโหว่ามีรถไฟแบบนี้มโนนั่งไปเฮิงนะพี่น้องนะ คือเห็นเห็นคนยูทูบเบอร์ลาวพี่น้องเขารีวิวนะก็เลยว่ามา มานั่งมานั่ง เมตรนะครับ เจ้าหน้าที่ พี่น้องเป็นเตียงนั่งเตียงนอนนะครับ นี่พี่น้องครับ มาเบิ่งพี่น้องนะครับผม นี่ครับผมมีพี่น้อง นอนสบายดีนะครับผม โอ้พี่น้อง สะดวกสบายมากๆครับ นอนสุดทางพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลับฝันดีกันเหลือเกินนะครับผม เบิ่งพี่น้องนะครับสะอาดสะอาดดีๆครับผม เนี่ยมีมีที่ปิดด้วยนะครับมีที่ปิด กัน เวลาเรานอนนะอยากนอน สามารถดูได้พี่น้องนะครับ อันนี้คนกำลังเริ่มเริ่มขึ้นเนาะ สะดวกสบายมากๆครับ ผมก็หัวยองเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดเมืองไทยครับผม โอ้พี่น้องยาวมากๆนะครับผม เบิ่งเบิ่งพี่น้องห้องน้ำนี่นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะห้องน้ำบนรถนะครับ คืนนี้พี่น้องดับยาวนะครับผมมนุ
มา
นะครับผม
มาพี่เหรอ มีเซฟอยู่ไหมเหรอ
นี่กำลังรถจะออกได้พี่น้องนะครับ
ไปพักไปดิ
สแกนสแกนนิ้วนะครับผม คือโอเคเลยครับผมนะพี่น้อง สะอาดร้ายพี่น้องเลย ถ้า เตียงบนนี่แปดร้อยนะครับ แปดร้อยนิดๆเนาะ เตียงล่าง ประมาณพันบาทนะพี่น้อง เก้าร้อยเก้าร้อยกว่าๆเนาะ สุดยอดพี่น้องนะ ตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวเรา นั่งจากสถานีกลางนะครับผม ไปบางซื่อไปอุบลราชธานีนะครับผม นี่พี่น้อง นะครับจะเป็นแบบนี้เนาะ เจ้าหน้าที่เขาจะ ปู เสื่อนะครับผมให้ แขกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันพี่น้อง คนเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม คนเริ่มหลับเริ่มนอนกันแล้วครับผม นอนก็แบบนี้คือสบายมากพี่น้องนะ สบายมากๆครับผม ฝั่งนี้คนเริ่มเยอะแล้ว นอนพี่น้อง นี่นะครับผมแผนที่นะ กรุงเทพนะครับ ไปอุบลราชธานีพี่น้องครับ เจอกันที่อุบลนะครับผมนะพี่น้องครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูพี่น้องว่าจะเป็นยังไงนะครับผมการเดินทางครั้งนี้ ครั้งแรกที่ได้นั่งพี่น้องบอกเลยว่าสะอาดแห้งพี่น้องเลย โอ้พี่น้องยาวแห้งฝั่งนั้น เจ้าหน้าที่ฝั่งนั้นก็มีครับ กว้างใหญ่มหาศาลพี่น้องนะครับ เนี่ยใครใครคิดจะแทงแทงหวยนะเนี่ย number number บาโนนะ สามสิบสี่นะครับ เผื่อเผื่อถูกหวยพี่น้อง โหพี่น้องครับตอนนี้นอนสบายอีดีครับผมพี่น้องนะ นอนสบายพี่น้องแอร์เย็นๆได้ครับผม เบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง สุดยอดเลยครับนี่ครับเบิ้งครับผมทางด้านหลังเนาะ คนนอน สบายพี่น้องเอ้ย บ่าวนุนอนอยู่ข้างล่างพี่น้อง ถ้าบ่าวนุรู้จักว่าราคามันถูกพี่น้องนะเก้าร้อยบาทนี่บ่าวนุ บ่ไปนั่งรถรถอ่า บขสดอกพี่น้องนั่งไฟฟ้านี่แหละครับ บ่าวนุบ่รู้พี่น้องนะ คือข้ามมาฝั่งลาวแต่ก่อนเนาะจะนั่งรถทัวร์พี่น้อง นั่งรถทัวร์ตั้งแต่ปากเซมาอุบลพี่น้องแล้วก็นั่งอุบลมากรุงเทพนะ รถทัวร์น่ะนั่งได้บ่พี่น้องได้อยู่แต่ว่าบ่าวนุแบบ เป็นคนที่นั่งโดนแบบจะปวดเอวนะพี่น้องก็เลยว่า ถามรถเตียงนอนเพิ่นนะครับผม ที่แรกคิดว่า สองพัน บาทนะครับคิดว่า สองพัน หา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็เลยมาถาม ถามอ่าเคาน์เตอร์เขานะครับผม เก้าร้อย บาท ตัดสินใจพี่น้องบ่าวนุตัดสินใจเลยกลับบ้านไปเยี่ยมยามพ่อแม่พี่น้องนะ บ่รู้ว่ามื้อใดสิได้กลับมาไทยอีกพี่น้องนะก็รอติดตามเบิ่งนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็ อยาก กลับไปบ้านเบิ่งพี่น้องนะครับผมเพราะว่ามากรุงเทพก็ประมาณสองเดือนแล้วนะครับสิกลับไปไทยไปฝั่งลาวพี่น้องนะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องว่าตั้งแต่บ่าวนุเดินทางมา ฮอด อ่าอุบลนะครับหรือว่าเดินทางตั้งแต่กรุงเทพนี่ฮอดอุบลจักชั่วโมงพี่น้องนะครับ รอติดตามเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องแต่ว่าคะแนนเต็มสิบบ่าวนุให้สิบเอ็ดนะครับผมนอนสบายดีพี่น้องนะครับไผอยากมานะครับผมพี่น้องฝั่งลาวเราเนาะ ที่อยากไปเที่ยว อ่าเมืองไทยหรือว่าอยากไปไทยมาลาวพี่น้องนะครับนั่งรถไฟฟ้า อ่าขออภัยครับผมนั่งรถไฟรางพี่น้องอยู่บางซื่อกลับไปอุบลพี่น้องแล้วก็นั่งอุบลไป อ่า นั่งจากสถานีไปบขสอุบลพี่น้องแล้วก็นั่งอุบล กลับ ปากเซพี่น้อง วิดีโอได้มาโนให้ สิบเอ็ดคะแนนเลยครับผมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องว่าการเดินทางของบ่าวนุนี้จะ ยาวส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวไป ชมคลิปต่อไปพี่น้องว่าว่าสิเป็นจั่งใดนะครับผม สบายมากครับผมนอน นิ่มมากครับตอนนี้รถวิ่งนะ แต่แบบ คือนอนที่บ้านเลยนะครับผมต้องยอมรับเลยพี่น้องนะ โอ้โหนอนครับ ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวจะเปิดนาฬิกาให้ดู อ่าขอไป ตอนนี้ห้าโมงเช้านะครับ นี่เดี๋ยวก็จะถึงสถานีแล้วนะครับผม นี่ ห้าโมงกับเจ็ดนาทีนะครับ พี่น้องว่าไงบรรยากาศ นอนมาสุดสายพี่น้องเลยสุดยอดจริงๆครับ สุดยอด คุ้มมากๆพี่น้อง ใครที่จะมานะแนะนำเลยนั่ง นั่งรถไฟพี่น้องสบายครับ นอนแบบนิ่มมากๆเลยนะ นี่รถรถรถวิ่งนะครับผมดูนะ ว่ามันเป็นยังไง มารู้แบบ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะเหมือนเหมือนนอนที่บ้านเลยนะครับอันนี้ ให้ เกินสิบเลยครับคะแนนนี้ครับผม เดี๋ยวเรา ถ้ามัน อ่ามันไม่ถึงสถานีก่อนนะเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูพี่น้องนะว่าจะ มันเป็นยังไงนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเริ่มเก็บแล้วนะครับผมเริ่มเก็บ อาสนะนะครับผมเนาะตอนนี้ประมาณหกโมงพี่น้อง นี่นะครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยนอนมัวเนี่ยครับผมคืนนี้ครับ โอ้โหซึกยังเลยครับผมตื่นขึ้นมาหอดอุบลแล้วพี่น้องครับนี่นี่รถเก็บอาสนะเนาะ หลังจากที่เห็นเตียงนอนแล้วครับก็จะเป็นนั่งๆคือเก่าพี่น้อง นี่นะครับผม พี่น้องนะครับบรรยากาศ นอนสบายดีพี่น้องเอ้ย แนะนำเลยนะครับผู้ใดมาอุบลเนาะ บ่เคยนั่งพี่น้องต้องมาลองเลย ครับแบบสบายแฮงครับผม กว้างขวางพี่น้องนะครับสะอาดสะอ้านด้วยครับ แอร์เย็น เย็นด้วยครับผมรถไฟ อ่าจากกรุงเทพอภิวัฒน์มา อุบลราชธานีพี่น้อง ตอนนี้น่าจะถึงแล้วนะครับผม เก็บเรียบร้อยเนาะอันนี้บ่าวนุก็ได้มานั่ง นั่งตั้งพี่น้องนะครับ เดินบินตรงหน้านะครับผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง นี่ เริ่มเห็นตรงหน้าแล้วพี่น้องเอ๋ยคิดฮอดบ้านแฮงครับ อยู่แต่เมืองกรุงหลายพี่น้องนะครับผมก็ อยากมา สูดอากาศอยู่เมืองเมืองแบบเป็นบ้านนอกของนาเรานะครับผมนะ อยู่ในเมืองหลายก็ แบบ อยากลองมาสัมผัสแบบนี้พี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาเบิ่งเนาะมาชาร์จแบตเตอรี่ให้กับชีวิตแล้วก็ มีโอกาสก็กลับไปสู่งานใหม่พี่น้องนะครับผมผู้ใด ที่แบบ อาจจะเบื่อการเบื่องานพี่น้องนะครับผมลองพักร่างกายแล้วก็ มาเที่ยวเบิ่งนะครับผมเพื่อ เพื่อเราสิมีกำลังใจเนาะในการสู้งานต่อไปนี้ครับ เริ่มเห็นตรงไร่ตรงนานะครับผม นี่พี่น้องตรงหน้าแล้วตอนนี้ครับ นั่นที่แถวจังหวัดอุบลนะครับผมตอนนี้ นี่ครับผมเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชมวิวกันครับ นอนเบิดคืนพี่น้องคืนนี้ครับ บรรยากาศเนาะต้องบอกว่า เต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยพี่น้องนะครับผมความความแบบสะดวกสบายเนาะ บ่รู้ก็บ่เคยนั่งพี่น้องมานั่งครั้งแรกนะก็เลยแบบติดใจเลยพี่น้องนะ รอบหน้านี่ขึ้นมากรุงเทพนี่ก็ต้องได้นั่งแน่นอนพี่น้องสะดวกสบายแฮงครับ สุดยอดพี่น้องครับ ครับ บ่าวนุต้องไปต่อรถอีกนะครับผมจาก สถานีรถไฟเนาะไปไปบขสพี่น้องแล้วก็ จากบขสก็ไปไปปากเซพี่น้องนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปนำกันพี่น้องสิพาเที่ยวลาวเนาะสิพาแบบ ไปหาเบิ่งเบิ่งธรรมชาติพี่น้องนะครับผมเบิ่งประเทศไทยหลายนะพี่น้องนะก็ เอฟ ซี คือสิแบบ อาจจะแบบหมดแบบเบื่อๆพี่น้องนะครับผมอยู่แต่เมืองกรุงหลายเนาะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาเปิดบรรยากาศแบบ เป็นตรงไร่ตรงนาเป็นชนบทพี่น้องนะครับรอติดตามนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวนุเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดใจดีก็ Super Thanks มาก็ได้พี่น้องนะครับเพื่อเป็นค่าเดินทางพี่น้องนะครับผม ซอยสนับสนุนบ่าวนุนะครับผมค่าเดินทางพี่น้องนะผู้ใดใจดีอยาก ติดตามอยากเบิ่งคลิปพี่น้องนะครับจังไดก็คอมเมนต์มาได้พี่น้องเดี๋ยวมีโอกาสก็สิถ่ายให้เบิ่งครับผม นี่ๆตอนนี้พี่น้องฮอดฮอดฮอด เบิ่งครับผมตรงไร่ตรงนานี่นี่ ตรงไร่ตรงนาแท้ๆพี่น้อง อาจจะแถวแถวอุบลนะครับผมแถวเขต น่าจะไกลถึงถึงสถานีแล้วครับพี่น้องนะ อ๋อตรงไร่ตรงนาดีพี่น้องเลย เบิ่งเบิ่งครับบรรยากาศนะ สุดยอดครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเราอ่า สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องนะครับผมการเดินทางเนาะมามีหยังเป็นตาเบิ่งเนี่ยครับเดี๋ยวมา ติดตามนำกันนะครับ สีรีวิวให้พี่น้องเบิ่งจ๊ะๆเลยครับผมมา มันสะอาดดีบ่พี่น้องนะครับผม เบิ่งพี่น้องนี่ครับ นี่นะเป็นสถานีเนาะครับผมนะ มีแอร์พร้อมนะครับพี่น้องนะ แอร์เย็นเจี๊ยบทั้งคืนนะครับผมแล้วก็จะมี อ่าอ่าก็จะมีน้ำดื่มให้นะครับ มีน้ำดื่มน้ำดื่มพี่น้องแบบนี้เลย มีน้ำดื่มให้เนาะ กวางแงไฟสารพี่น้องนะครับสถานี แล้วก็บ่าวนุมากอย่างหนึ่งพี่น้องนี่ครับ มีที่ชาร์จแบตให้นำเนาะ อันนี้คือสะดวกสบายแฮงพี่น้องเลย นี่มีที่ชาร์จแบตนำนะครับ คือว่า แบตสิเบิดก็บ่มีปัญหาพี่น้อง คือแบบมันโอเคหลายนะครับผมนะสำหรับการเดินทางเมืองไทยเนาะ นั่งมาสุดทางพี่น้อง นอนมาสุดทางพี่น้องเลยมาดูกันลงลงเริ่มๆพี่น้องเมาพี่ปอถูก นอนมาสุดทางเลยพี่น้องรถเตียงนอน รถไฟเตียงนอนนะครับเมืองไทยเนาะ เมืองพี่น้อง สามารถ ปรับให้เป็นเตียงนั่งก็ได้พี่น้องเตียงนอนก็ได้ มาดูยังตะลึงพี่น้องครั้งแรกนะ คิดว่าเอ้า ใส่ว่ารถเตียงเตียงนอนคือว่าคือว่ามีแต่มองนั่งนะครับพี่น้อง บ่าวนุอึ้งเลยพี่น้องนะพอเพิ่นมามาพับ เพิ่นมาปรับเปลี่ยนพี่น้องเป็น เป็นเตียงนั่งบ่รู้ก็เอาเป็นเตียงนั่งได้จังไดบัด เป็นเตียงนอนได้จังไดบัดนี้พี่น้องเลยจากเตียงนั่งเป็นเตียงนอนเนาะ Amazing หลายพี่น้องนะ สะอาดสะอาดแห้งพี่น้องครับก็จะมี เจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับผมรักษาความสะอาดพี่น้องนะ เพิ่นเน้นความสะอาดเป็นเป็นหลักในเมืองไทยนะ นี่มีเจ้าหน้าที่แบบดูแลนะครับผมเรื่องของความสะอาด นี่พี่น้องเลย ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆบ้านโน่นนี่ครับผมนี่ห้องน้ำพี่น้อง สะดวกสบายนะครับอยากเข้ายามใดก็เข้าเลย โอ้โห สุดยอดเลย
คนเฮ็ดที่เขาที่ไปมาอย่างไร
เบิ่ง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  ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้องบอกมาจากโลกโลกภายนอกเนี่ยบ่ฮู้เลยครับว่าเมืองไทยนี่เป็นจังไดเนาะ ต่างจังหวัดเพิ่นพี่น้องรถไฟฮอดสถานที่บ้านเกิดเลยนะครับมาเที่ยวมาเล่นนี่ คนไทยคือสิสบายพี่น้องมาเยี่ยมยามบ้านซองก็บ่อึดพี่น้องสถาน การเดินทางเนาะบ่ว่าสิเป็นทาง เครื่องบินพี่น้อง ทางรถทัวร์นะครับทางรถไฟฟ้าจังซี่นะ คือสะดวกสบายแฮงพี่น้องนะเมืองไทยเนาะยอมรับเลย มีป่าเป็นเขาไว้พี่น้องเอ้ยแต่นี่ นี่ได้พี่น้องเนาะทั้งเทิงก็มี เนี่ยด้านบนเนาะก็แบบเป็นเตียงนอนด้านบนเลย แต่ว่าข้างข้างล่างนี่แบบ เป็นเตียงนางก็ได้ไอ้พี่น้องเตียงนอนเตียงนอนก็ได้นะ นี่ครับผมมี โอ้อันนี้รางรางรถไฟพี่น้องผมผมผม โอ้น่าจะเป็นรถไฟขากลับนะครับ เป็นจอด จอดกลางทางโมโนก็บ่แน่ใจนะ สุดยอดพี่น้องเลยบรรยากาศ นะจะไกลจะฮอดอุบล เดี๋ยววันสิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้องนะฮอดบขสอุบลนะ นี่พี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ แต่ว่าโอ้ยามนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาปังบ่พี่น้องนะ หรือว่าเฮ็ดเฮ็ดเป็นเป็นบางบ่อน ว้าวพี่น้องเอ้ยตอนนี้มาฮอดอุบลเนาะประมาณ หกโมงกว่าพี่น้อง หกโมงสี่สิบห้านะครับมาถึงอุบลเนาะคือว่า ไวพี่น้องเอ้ยไวแฮง สุดยอดหลาย คือนั่งมาแบบ สบายโตแฮงเลยพี่น้องเอ้ยบ่รู้สึกแบบ โอ้โหมันฮอดตอนไลฟ์พี่น้องนะครับเพราะว่านางอ่านอนนอนมาสุดทางเลยครับ พอมาตื่นประมาณตีห้าเนาะ ตีห้ากว่าๆแล้วก็เริ่ม มนุษย์ก็เริ่มตื่นแล้วครับผม โอ้ในครั้งแรกที่เป็นนั่งเนาะ เต็มสิบให้สิบเอ็ดคะแนนเลยครับผมคือว่า สุดยอดหลายๆนะครับผมมาเที่ยวอุบลมา ข้ามฝั่งลาวพี่น้องนะครับบ่ผ่านแน่นอนนะครับผมสำหรับรถไฟ อ่ารถไฟน่าจะเป็นรถไฟรางนะครับผมที่ แต่กรุงเทพอภิวัฒน์เนาะมามาถึงอุบลนะครับเต็มสิบ ให้สิบเอ็ดเลยพี่น้องนะครับผมสุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราสิเดินทางไปต่อเนาะไปบขสพี่น้องนะครับผมบขสแล้วก็ตามไปปากเซ่พี่น้องนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับ ฮอดอุบลแล้วพี่น้องโอ้โห บรรยากาศดีแฮงครับ